ดา อย่ามาเกี่ยวไม่แลเลี้ยวมอง อ่าผมพยายามเต็มที่แล้วครับ I love you baby I want you to meeting แต่ฉันมี หน้าเดียวสีเสียวทุกทน ร้องทำไม
ไม่
ด้วยความจน
เป็นไร ตาแดงมาเลยนั่งก่อน เป็นไร
ไม่เป็นอะไร
แล้วร้องทำไม
ร้องเฉยๆมันไม่รู้
เอ้ยมีอะไรบอกได้เนี่ยบายก็อยู่โซก็อยู่
รู้ก็มัน เข้าใจไหมแบบ มันไม่พอใจตัวเองเฉย
เดี๋ยวก็ได้
อืม
พักก่อนอย่าไปเครียด
โอ้โห
ร้องไหม
หนาวเหนือ
อะไรไม่ไม่ได้อะไร
เนี่ย
อืม
ว่าแล้วนี้ต้องไปร้องไห้
อืมไม่อะ อืม
นี่ต้องหาอะไรทำบ้างดิ
เดี๋ยวช่วยไง
อืม
เดี๋ยวช่วยดู
ไม่รู้อยู่แต่แบบมัน
แหมมีการส่งเสียงว่าเป็นไรเปล่าไม่เป็นไม่เป็นแหมแอปเต็มที่ ร้องทำไม
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวช่วยดู
ทำได้
อืม
ทำได้ ได้ไหม
อืมทำได้แหละ
เออได้ทำได้ได้แหละต้องได้
แค่มันจะทำได้ตอนไหนเท่านั้น
วันนี้เนี่ย เข้าใจเพลงนี้มันยากด้วยล่ะ
โอ้
เจ็บช้ำมาแล้ว